<laughs> วันนี้ลูกน้องซื้อกับข้าวแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ขุดท่าม่วงนะคะ เพิ่งจะตี 5กว่าค่ะ ยังไม่สว่างซื้อกับข้าวก่อนนะคะ น้ำเต้าหู้ ลีกินอะไร
หลายอย่างจ้ะ
หลายอย่าง
วันนี้ตุน
น้องเฟรมซื้ออะไรกินลูก ตรงนี้แผนกขนมนะคะ ขนมแล้วก็มา ลูกกินอะไรลูก
หมูแดง
ข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงแม่กินอะไรดีวะ นี่เอาก๋วยเตี๋ยวนี่ดีกว่า นี่อันนี้ของแม่ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่
เป็นอินฟูค่ะ
นี่เขาก็มีแกงนะคะ หมูแดดเดียว ได้อะไรคะลูกสาว ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปต่อนะคะ วันนี้เรามาขุดที่ท่าม่วงทุ่งทองนะคะ
ไม่แสงอีกแล้วเลย
4 ไร่
ไม่เน้นแพงฮะ 500พอ
ถึงบ้านคนน่ะ เท่าแก่ว่าเต็มคัน เต็มคันแต่คันที่สองนี้ไม่แน่ใจว่ะ แต่ใกล้ๆกันมีอยู่อีก4 ไร่นะ มองไปไกลๆนู่นน่ะ
พูดให้ติดแต่แกดูนะฟังหากูนะ
เอ้ยแต่ร่องไม่ยาวนี่
โอ้
เออน่ะแค่สแลนเขียวๆอ่ะ
ไหน
นี่ไงแค่สแลนเขียวๆนี่ไง
ก็นู่นน่ะ
บ้านคนนั่นแหละ
เจ๊ไปนู่นน่ะ
ก็เขาบอกว่าตรงนี้4 ไร่ครึ่งเจ้าของบอก
มันไม่เต็มได้ยังไง
ไอ้หนึ่งคันนะเต็มแต่คันที่สองอะเท่าแก่ว่าไม่เต็ม
เต็ม
คันที่สองอะนะ
เต็ม
ใส่คัน2 ตัน 5เต็ม
โอ้ก็ใช่อะสิ
นี่เดี๋ยวให้
เอาเอ้ยแต่ไม่เป็นไรมองไปไกลๆนะมีอีก4 ไร่ครึ่ง
พี่ต้นจัดการยังไงก็เต็ม เอาไปเมื่อวานเลยนะพี่
เมื่อวานมันใส่ไม่แน่นนี่
แน่นอยู่ระดับพี่ต้นละ
ฮะ เมื่อวาน7 ตัน 7กว่า คันแรกเต็มคันที่สองไม่เต็ม ก็เนี่ยแป๊บเดียวแปลงนี้หมดแปลงแล้วอะ คันที่สองไม่เต็ม
เขามีแบบนี้นะเขาไม่ได้เป็นอะไรนะ ถ้าไปดูก็โดนว่า อายคนอื่นค่ะ ต้องเอาเมีย
วันนี้ขุดเผือก2 คันรถนะคะ
บอกมือบอกวัน